สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่แตกต่างจากคลิปก่อนๆสักนิดนะครับเป็นคลิปที่ผมออกหน้างานก็คือมาปูกระเบื้องยางแล้วก็ปูพื้นไม้เทียมแบบนี้นะครับในภาพที่เห็นมันเป็นศาลาที่บ้านผมเองนะครับก็ทำโดยช่างทีมงานของเราเองอาจจะไม่ชำนาญแต่ก็ พอมีทักษะกันอยู่บ้างนะครับไม่ได้ชำนาญเหมือนช่างปูโดยตรงของเขานะครับแล้ววันนี้ผมก็อยากจะแนะนำการนำไปใช้งานเครื่องมือต่างๆที่เรามีจำหน่ายด้วยนะครับ ครับจำได้ไหมครับตัวนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นเจม่าสามสิบลิตรตัวนี้เป่าก็ได้ดูดก็ได้นะครับอันนี้ผมจะมาดูดฝุ่นที่อยู่ตามซอกตามมุมต่างๆก่อนที่จะปูกระเบื้องยางลงไปนะครับ ครับงานนี้ผมต่อจากกระจกอลูมิเนียมอันนี้ผมเลือกเป็นบานเฟียมนะครับเพราะจะได้เปิดได้กว้างและใหญ่ขึ้นนะครับ ครับสำหรับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เนี่ยก็เอาเป็นเครื่องดูดฝุ่นบ้านด้วยก็ได้นะครับหรือว่าจะทำงาน built-in หน้างานเนี่ย work ครับตัวนี้ดูดได้เป่าได้ดูดน้ำก็ได้นะครับ ถ้าสนใจก็ไปดูที่รหัสแปดหกหนึ่งห้านะครับ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ รวมส่ง เดี๋ยววันนี้ผมมีโต๊ะเลื่อยวงเดือนตัว ทู in วัน จำได้ไหมครับที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้มาออกหน้างานด้วยตัวนี้ข้อดีคือมีรั้วตัดหรือว่า cross cut เนี่ยผมจะมาตัดไม้พื้นเทียมหรือว่าไม้ อ่าหรือว่ากระเบื้องยางเนี่ย work มากเลยนะครับ ครับเอาตัดกระเบื้องยางหนาประมาณแปดมิลถ้าเกิดอ่าตัวนี้คัตเตอร์ตัดไม่ไหวนะครับ ก่อนจะปูเนี่ยผมก็ใช้ พี อี แผ่น พี อี ชีตเนี่ยนะครับก็ ลองเพื่อให้ช่วยในการ soft เวลาเหยียบมันก็จะไม่ดังกรอบแกรบกรอบแกรบนะครับเพราะว่าพื้นเนี่ยบางทีมันมีความต่างกันบ้างเล็กน้อย ตัวนี้เป็นแบบคลิปล็อกนะครับก็ง่ายดายถ้าท่าน ศึกษาสักนิดนึงก็คือมันจะมีลิ้นสำหรับเสียบแล้วมันก็จะสามารถล็อกเข้าไปด้วยกันได้นะครับตรงเนี้ย จะปูยากสักนิดนึงแต่ก็ไม่ต้องใช้กาวแล้วทีนี้นะครับปูมันจะเป็นคลิปล็อกตัวผู้ตัวเมียไปเรื่อยๆง่ายดายครับ ครับวันนี้ช่างชินและทีมงานครับช่างชินก็ปูนะครับแล้วก็นี้ช่างโฟช่างโฟนะครับเป็นน้องใหม่ก็ ตัดขนาดไว้ให้ช่างชินก็เพื่อความรวดเร็วนะครับเพราะว่าบางทีเวลาจำกัดนะครับผมต้องเดินทางมาจากนครปฐมเนี่ยมา ทำหน้างานก็ใช้เวลากว่าจะเดินทางมาถึงก็ ต้องแบ่งงานกันดีๆนะครับ ครับถ้าเรามีรั้วตัดที่ตัดได้ฉากดีเนี่ยเวลาเราต่อกันนะครับช่วงต่อเมื่อจบแผ่นเนี่ยมันก็จะ ง่ายแล้วก็ตรงนะครับเนี่ยฮะบางทีหัวท้ายเราต้องตัด แต่ในระหว่างต่อแผ่นเนี่ยนะเขาจะมีลิ้นเสียบก็ไม่ต้องกังวลที่มีเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กด้านข้างนั่นก็เพราะว่าผมก็ทำคู่กันไปเลยนะครับในระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายช่วงท้ายคลิปก็คือตอนนี้ช่างก็จะวางตรงที่ผมจะวางไม้พื้นเทียมลงไปนะครับก็เลยทำคู่กันไปมีสามคนวันนี้นะครับลุยกันกะให้เสร็จเลยวันเดียวนะครับ ครับบางทีเลื่อยวงเดือนอาจจะมีบ้างนะครับในการเดินมือเดิน freehand เนี่ยในกรณีที่เข้ามุมเสาหรือว่า บากเป็นรูปตัว L นะครับถ้าท่านสนใจโต๊ะเลื่อยตัว ทู in วัน นี่รหัส แปดหกห้าสามศูนย์ นะครับ ครับพอปูเสร็จก็จะเต็มประมาณนี้นี่เป็นพวกขี้ฝุ่นจากตัวเครื่องเลื่อยที่เราตัดออกมาเป็นฝุ่นพลาสติกของกระเบื้องยางนะครับไม่หลอมละลายนะครับตัดได้ทีนี้ปกติด้านพื้นด้านนอกเนี่ยผมจะเป็นพื้นปูนซีเมนต์ที่เราทาไว้วันนี้ผมจะใช้ตรงซึ่งเป็นยิปซัมบอร์ดแบบนี้นะครับเป็นตรงแต่จริงๆเนี่ยเขามีเป็นตรงพลาสติกแต่วันนั้นผมไปซื้อแล้วเขาไม่พอผมก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นตรงยิปซัมซึ่งจริงมันอาจจะมีความเปราะอยู่แต่มันก็ทนปวกทนแดดฝนได้นะครับ อันนี้ผมใช้สว่านดอกสองชั้นเนี่ยเจาะขวานลงไปเพื่อที่จะยึดตรงลงบนบนพื้นนะครับตรงนี้ใช้ดอกสองชั้นเลยเจาะและคว้านหัวเลยในการยิงเกลียวปล่อยนะครับถ้าสนใจก็เข้าไปดูในเว็บของเรารหัส แปดแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ราคาตัวละสองร้อยเก้าสิบบาทมันจะมีเจาะและคว้านหัวได้เลยอันนี้ยิงเกลียวปล่อยไม้ก็ได้อันนี้ผมมายิงลงบนปูนกันนะครับตรงนี้ผมใช้ตรงแล้ว เราก็ใช้จิ๊ก ตัดไม้เท่ากันหัวและท้ายนะครับวางชนต่อไปเรื่อยๆแต่อันนี้ใช้ตะปูคอนกรีตนะครับตอกลงไปให้เป็นแนวจุดเพื่อที่จะ mark แล้วเราก็ใช้สว่านโรตารี่นะครับวันนี้ผมใช้พุกเบอร์เจ็ด แล้วแต่นะครับเบอร์เจ็ดได้เบอร์แปดได้แต่เกียร์ปล่อยเนี่ยผมใช้เป็นเกียร์ปล่อยสแตนเลสเลยเพราะว่ามันจะได้ทนอ่าเผื่อฝนตกแดดออกอะไรเนี่ยนานๆเข้าเนี่ยถ้าเป็นเกียร์ปล่อยธรรมดาเดี๋ยวก็ขี้สนิมกินนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็ตอกพุกลงไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ยึดตรงเข้ากับพื้นก่อนนะครับ อันนี้ผมใช้วันนี้เอามากันทุกรูปแบบที่เราจำหน่ายเพื่อท่านจริงๆผมต้องการให้ท่านเห็นด้วยนะครับ ว่าที่เราจำหน่ายอยู่เนี่ยมันใช้งานจริงๆใช้งานยังไงนะครับ อันนี้เป็นไร้สายเจม่ารุ่นใหม่ที่มานะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ปรับ torque ได้นะครับ ก็ชาร์จมาให้เต็มเลยนะครับ ตั้งแต่เช้าเนี่ยใช้ทั้งวันก็พอดีพอดีกันนะ ไม่ต้องชาร์จใหม่นะครับ นะครับ ยิงแล้วตั้ง torque มันก็จะหยุดเองนะครับ ยิงให้สุดเลยแล้วก็จะกืดหยุดง่ายครับ ไม่ต้องไปหยั่งน้ำหนักนะครับ ถ้าสนใจก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของเรานะครับ รหัส แปดห้าเก้าห้าหนึ่ง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รวมส่ง ตัวนี้จะให้แบตมาหนึ่งก้อนนะครับครับ อันนี้ก็จะปูไม้เทียม ไม้เทียมมีหลายรูปแบบนะครับ เป็นแบบยิปซัมก็มี เป็นแบบพลาสติก อันนี้ผมใช้พลาสติกผสมนะครับ หรือบางทีเราเรียกว่า ดับเบิลยู พี ซี หรือ Wood Plastic Composite นะครับ ก็คือมันจะมีความ เหนียวอยู่นะครับ ในขณะที่มันก็กันแดดกันฝนได้ดีนะครับ อันนี้ใช้แบบหกรู มีหลายคุณภาพ มีหลายเกรดหลายราคานะครับ ลองดูได้ อันนี้ก็จะเขาจะมีร่องให้เห็นไหมครับ สองด้านเนี่ยเวลาเราปูเขาจะมีคลิปล็อกให้เรา บางคนเขาก็มีเป็นอ่าสแตนเลสก็มีนะครับ บางเจ้า ตัวนี้ตัดได้นะครับ ใช้วิธีการตัดจากเลื่อยวงเดือนของเราเนี่ยครับ ตัวนี้ผมเอาเจม่าตัว ทู in วัน ซึ่งข้อดีคือมีรั้วพาอย่างเงี้ยครับ พอรั้วพามันก็ตัดได้ฉากดี กรณีที่เราต่อแผ่นนะครับ ต่อหัวเนี่ย ถ้าตัดได้ฉากท่านก็จะมีความสนิทแล้วก็มันจะสวยงามนะครับ ถ้าตัดเอียงก็จะไม่สวยนะครับ ครับสำหรับแผ่นไม้เทียมเนี่ยเขาก็จะมีจำหน่ายแยกเป็นตัวคลิปแบบนี้ฮะล็อกเป็นรูปตัวทีเนี่ยนะครับ อันนี้ผมซื้อปีกตัวละห้าบาทนะครับ ก็สำหรับยึด ลงบนตรงเพื่อที่จะดึงไม้แผ่นไม้พื้นของเราเนี่ยเข้าหากันนะครับ ตรงนี้ผมยึดลงบนตรงก็มี ไร้สายเวลาเรายิงลงไปเนี่ยเรายิงให้เพเยอเพเยอนิดนึงอย่าเพิ่งยิงแน่นนะครับ เพราะว่า ถ้าเรายิงแน่นเนี่ยเราจะเสียบแผ่นที่สองไม่เข้า แต่เราไปยิงแน่นตอนที่พอเข้าไปแผ่นที่สองเข้าแล้วนะครับแล้วค่อยไปยิงร่วมอีกทีมันก็จะแน่นนะครับ ตรงนี้ก็จะปรับท้องเนี่ยแหละครับ จะช่วยให้เร็วขึ้นเลย อ่าตรงนี้นะครับเราก็จะไปยิงแน่นตอนที่เราเสียบเข้าไปแล้วนะครับ เพราะว่าตอน เสียบมันจะยากนิดนึงจะขบกันนะครับ เพราะว่า คลิปตัวทีเนี่ยเขาจะทำรอยจากพื้นประมาณมิลสองมิลเพื่อจะให้ดูดลงไปบนลงบนตรงนะครับตรงนี้ครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรายิงถ้าตั้งท้อยิงกืดอยู่แล้วอยู่เลยแต่ว่าอันนี้ช่างโปรเราอาจจะยังไม่เคยชินกับการใช้สว่านที่เป็นไร้สายที่เป็นตั้ง torque นะครับเพราะว่าปกติเขาช่างเขาจะใช้เป็นสว่านมือแล้วธรรมดาเนี่ยถามว่าได้ไหมได้เขาก็แต่เขาจะอย่างน้ำหนักนะครับกึดกึดกึดเอาแต่ถ้า torque เนี่ย ยิงกืดแล้วหยุดเลยนะครับไม่ต้องยิงย้ำนะครับ หรือว่าถ้าเป็นตัว สว่านมีสายของเจมาตัวสิบมิลตัวนี้เราก็มี torque ด้วยเป็นทั้งสว่านธรรมดาได้แล้วก็เป็นขันได้นะครับเพราะว่ามี torque แต่ข้อเสียนี้จะรอบต่ำหน่อยนะครับแต่ว่าแรงบิดสูงมาก torque สูงนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราก็จำหน่ายไปเยอะตัวละแปดร้อยบาทนะครับขายดีราคาไม่แพงนะครับจับได้ถึงสิบมิลแล้วเป็นแบบมือบิดด้วยนะครับไม่ใช่แบบไขอาไม่ใช่แบบจำปา การทำงานนั้นสะดวกเนี่ยช่างชินเขาก็จะชำนาญหน่อยเขาจะปรับ torque เองอะไรเองได้ ครับก็ น่าใช้นะครับสำหรับรุ่นนี้ถ้าเกิดท่านสนใจก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเรานะครับรหัส ห้าสี่สามสามสาม นะครับตัวนี้แปดร้อยบาทตอนนี้มีแถมหูไขควงสองแบบนะครับแบบแม่เหล็กกับแบบธรรมดาไปให้เลยนะครับ ครับสำหรับการนำไปใช้งานเนี่ยผมเองก็พยายามถ่ายทอดให้ท่านเห็นการไปนำนำไปใช้งานให้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะได้ใช้ประโยชน์จากเครื่องมือเนี่ยสูงสุดนะครับสำหรับเจม่าเนี่ยผมจำหน่ายไปเยอะนะครับอันเนี้ยก็อยากจะบอกว่า อ่ามันมีความเป็นจีนแต่มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับถ้าไปเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นคุณภาพผมว่าน่าจะ ดีกว่าเขาหน่อยด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าราคาของผมอาจจะมีสูงบ้างแต่ผมก็เรื่องการบริการเนี่ยผมเต็มที่อยู่แล้วถ้าผมทำได้นะครับอ่าตรงนี้ท่านตัดความกังวลไปได้เลยว่าบริการหลังการขายนี้จะทำให้ดีที่สุดนะครับก็เท่าที่ผมจะทำได้นะครับ เนี่ยครับตอนนี้มีฝุ่นและเดี๋ยวฝุ่นจะตกลงมาในร่องผมก็เลยเสียบเครื่องดูดฝุ่นเป็นออโต้ไปเลยนะครับคือ ใช้กับเครื่องเลื่อยเมื่อเปิดเครื่องเครื่องดูดฝุ่นก็จะดูดอัตโนมัติไปเลยอย่างเงี้ยครับสะดวกแล้วก็ทำให้คุณภาพงานดีด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยถ้าท่านสนใจก็เข้าไปดูครับตอนนี้ผมมีโปรนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บวกกับ trimmer เจม่านะครับอ่าราคารวมกันไปเลยก็จะถูกลงไปอีกนะครับ ครับมาถึงตรงนี้พอปูพื้นได้สักระดับหนึ่งก็เราไม่อยากให้ขี้ฝุ่นตกลงมาในร่องเราก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นพร้อมกันเลยนะครับก็ work ดีครับ ครับเมื่อมาถึงจุดหนึ่งเวลาที่เราจะบากเข้ามุมเสาเนี่ยวันนี้ตรงนี้มันมีฐานที่เป็นฐานปูนอยู่เราก็ต้องบากเวลาเราเลือกใช้เครื่องมือก็เลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสมกับงานนะครับอันนี้ใช้จิ๊กซอว์จะบากง่ายที่สุดแล้วก็ตรงที่สุดนะครับเพราะมันเป็นบากเป็นรูปทั้งสองมุมเลยไม่ใช่ตัว L เป็นตัว U เลยนะครับตัว U แต่ว่ามีความตรงด้วยนะครับเพราะบากเข้ามุมเสาผมก็ใช้จิ๊กซอว์เจมาจิ๊กซอว์เจมาตัวนี้จริงๆมีถูกกว่านี้ก็มีนะครับแต่ผมไม่ได้เลือกเอามาผมเลือกตัวนี้เพราะว่าผมเลือกตัวท็อปเลย ราคาอาจจะสูงสักหน่อยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ แต่ว่าวัตต์แล้วว่าฟังก์ชันหรือว่ามีอะไรเนี่ยความสมรรถนะเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับเลือกถูกก็เลือกได้แต่ให้ดีขึ้นมาอีกนิดนึงผมเลือกตัวท็อปตัวนี้เป็นตัวที่น่าใช้นะครับสำหรับจิ๊กซอว์เจมาตัวนี้นะครับเวลาเลือกใช้เครื่องมือเนี่ยครับมันก็จะเสียบเข้าเป๊ะเห็นไหมครับตรงแล้วก็สวยนะครับแล้วมันจะทำให้เรา save เวลา save ต้นทุนไปด้วยความจริงแล้วนะครับเนี่ยแหละครับถ้าสนใจก็เข้าไปดูรหัส แปดหกสองแปดศูนย์ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับเป็นจิ๊กซอว์เจมานะครับ ครับสำหรับขอบๆเราก็ใช้เม็ดกรวดโรยนะครับเพราะว่าปูนอาจจะไม่เรียบก็เป็นตัวหลอกไปในตัวแล้วก็สวยด้วยนะครับ ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับศาลาตั้งแต่เริ่มต้นทำไม้ฝ้าระแนงนะครับไม้แล้วก็ทำพื้นงานที่เป็นงานไม้เนี่ยเราก็จะทำกันเองนะครับส่วนที่เป็นงานกระจกอลูมิเนียมนะครับเราก็ต้องตัดช่างให้เข้าไปอย่างเช่นอันนี้เป็นบานเฟียมนะครับก็ตัดให้ช่างเขาทำไปนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม